รถหลาย
รถไฟปะ คือมันสิไปซ้อมเด้
โอ้ยอยาก อยากไปเสียรถสิ
ข้อมันแข็งมาก
เออคอมันแข็ง
มางานบุญพี่น้อง งานบุญบ้านเฮามีบุญอีกแล้ว
<laughs>
รถร้ายกันนะ
จนวันไหนก็ต้องได้พ้อหน้า เบิ่งอาย้านเขาถอย
บ้านเฮามีงานบ้านเฮามีงานมัน ไอเกมตอนไรย่างโหมเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ยอมลง คนหลายหลาย เห็นเหรอ โอ้ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว
ได้เปิดแฟลชเหรอ
ดึงไปแล้ว อยากเล่นสไลเดอร์วะเนี่ย เบื้องหน้าเนี่ย
สบายดี สบายดีเนี่ย
คนหลายแห่งพี่น้อง มีร้านสัตว์ปุกเป้าพร้อม ขายยางรอเนาะมันนี่เนาะ เดี๋ยวสิไปสัตว์ปุกเป้าคนขึ้นหลายแต่ว่า ใส่เด้อเอื้อยเด้ เขาร้านเสื้อผ้า เปิดแพทให้เอา ซื้อเครื่องเหรอ
อุ้ยอุ้มลูกนะ เสื้อเอาหน้ามาล่างบาท
โอ้มตลอดเลยเนาะ ว่างว่าไร
บ้านทั้งหน้า
มาหอดแล้วพี่น้อง หลานสาว อายืนไอเกม ไอเกมนี่ญาติ แต่หลานสาวนี่สุดยอดเลย มีวงดนตรีพี่น้อง
เบียร์กันแล้วเขามาสอบหาโต๊ะหาตังค์มาแถมตั้งอนุกรรมการเบิ้ลนะมาแถมให้นั่งซื่อๆเดี๋ยวว่าแถมฟรีไปซื่อๆไปน้องตังครับวันนี้จากจิตจากใจทีมงานศิลปะศิลปินมอบบรรยากาศให้บริการสามสี่เพลงซ้อนนะทั้งอาจารย์นักดนตรีเขามอบบรรยากาศ
มาพอน้ำวงพี่น้องกันนะ มี วงดนตรีมาเด่นพร้อม เจ็ดน้องเออบ่แมนเจ็ดน้องใหม่นมกิ๊บเปรม
ฝากต้อนให้เป็นบรรยากาศบรรยากาศพี่น้องเขาแต่ละโต๊ะละตังเนาะ
วงหลังเลยแต่พี่น้องในภาคใต้
ฉะนั้นแล้วอยู่ทั้งข้างนอกข้างหน้าจับแขนสู้ยู่แขนผู้เบา
แดงมันอาจจะเกิดอยู่แหลก งัดชังงัดชังงัดชังงัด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 เอางัดชังงัดชังงัดชังงัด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  ย้อนว่าหาเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดที่ไอายชวนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลใดยังหากเจ้าบ่มีไฟทอหน้าบ่ล้อได้หักหลายขึ้นเจ้าบ่มีทางไปไปหาหนอไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพงอย่าไปอย่าไป อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาตื่นละไปละนาคำแพงอย่าลืมเด้อกักตาเสียมหน่อยไปคนไปแทงบางนอแดงมันอาจจะเกิดอยู่แหลง งานชังงัดชังงัดชังงัดงัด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 ชังงัดชังงัดชังงัดเอางัดชังงัดชังงัดชังงัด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 ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายชวนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลได้ยังหากเจ้าบ่มีไผทองหน้าบ่ล้อแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหนอใหม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง งัดชังงัดชังงัดชังงัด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 งัดงัดงัด
บรรยากาศเนาะอยู่ทั้งข้างนอกข้างในค่อยๆยับยั้งใส่สเขามาลดนะพี่น้องเด้อจับแขนสู้ยู่แขนผู้เบาเอาเข้ามาโต๊ะข้างซ้ายโต๊ะข้างขวา
ไล่วันนั่งนะพี่น้องมัน ตอนหน้าวงดนตรีเด้อนี่
มักทรงใดจะได้เลือกตามอัธยาศัยพี่น้อง
แต่ว่าเราอยู่นอกครัว
มักข้างซ้ายเอาข้างซ้ายแต่ว่ามักข้างขวาเอาข้างขวาเนาะหรือว่ามักทั้งหน้าเวทีแล้วเอาทั้งหน้าเวทีก็คือตามสบายเสียงเพลงเสียงลำกระซิบกระแซ่เนาะขอกันกับมโนดเนาะขอคนความเสียงที่จัดหนักจัดเต็มสำหรับวันนี้จากคิดจากใจจากศิลปะศิลปินฝากต้อนข้อมูลความซื่น
เราบ่ได้เข้าไปในนำเขา เบียร์เหล้าพี่น้อง จักแก้วสองแก้วแล้วก็จั่งค่อยกลับ
สองสามเสียงเพลงทั้งอาจารย์นักดนตรีเขามอบบรรยากาศให้นะฝากต้อนข้อมูลความซื่นให้พี่น้องทุกบรรยากาศบรรยากาศตะตุกตั้งแต่อยู่เกียรติเสริมสร้างบรรยากาศเอารอบนี้ก็ถือว่ามอบเป็นเกียรติอย่างสูงพี่น้องครับโต๊ะทั้งหน้าเวทีเขานี่แหละให้ได้ม้วนได้ซื่นให้ได้โยได้ยอดให้ได้ฟ้อนนำกันนะพี่น้องเด้อทางทีมงานทางอาจารย์นักดนตรีเอามอบบรรยากาศให้พี่น้องเขา
ใส่ได้เกม เกมเอ้ย เกม ใส่หมู่เด่นแล้วบ่สนแล้ว
ลงยางน้ำมูน้ำก่อนนี้
กุหลาบแดง มา บ้านใดก่อน
กุหลาบแรงพี่น้องเอ้ยว่ะ
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบานที่อาย ส่ง ละมอบให้แม่สมยง รับรองความรักไว้ อย่าไหล ละบัด เศร้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ทางเมื่อบัดยามไกล เปิดอะไร ให้นางหวน ส่งคืน อย่ารอ
อย่ารอ
สา
โจโจพี่น้องโจโจ จวดบัดนี้
ฝากท่านให้ทั้งพี่น้องเมืองสนาสมบูรณ์เถอะเด้อ เข้ามาเด้อพี่น้องเข้ามาบอลซื้อน้ำกันเด้อ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
เต้นไอ้ดิเกม
จากใจฉันมอบแค่เธอ
เกมเอ้ย
จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไอ้อุ่นมายามคนเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ